สวัสดีนะครับผมวันนี้ก็จะมาแล่ปลาเทรานะครับ ให้ดูนะครับว่าขั้นตอนการแล่เป็นยังไงนะครับ ผมไปจนถึงการขึ้นหน้าร้านพร้อมขายนะครับ ใครที่สนใจอ่าอยากทำ salmon เป็นก็ดูให้จบนะครับผม
นี่การตัดหัวนะครับ ตัดตรงก็ได้ตัดวีก็ได้ครับ อู้แข็งมาก อ่า อันนี้ตัดตรงนะครับ ขั้นตอนการผ่าฟิเลก็ไม่ได้ยากนะครับผม ดันไปเลยครับ แล้วก็จิ้มตรงหางนิดนึงเอาไว้จับนะครับผม ง่ายมากครับ โอ้แข็ง อ่า แล้วก็ตัดตรงกลางนะครับ จะได้ง่ายเวลาใส่ถุงครับ จิ้มตรงหางอีกทีหนึ่งครับ จับง่าย นะ <laughs>
เอาให้เลือกดีกว่า เนี่ย เอาพี่เบียร์ ตัว จับพี่เบียร์แต่งตัวหล่อๆงามๆนะ จับพี่เบียร์แต่งตัวหล่อๆนะ เดี๋ยวยังไม่รู้เขาไปต่อว่าได้เป็นที่หรอ ที่จอง
พูดตรงๆว่าฉันไม่อยากจะเสีย
เดี๋ยวขายดีกว่าผม เฮ้ยนี่ขายดีกว่า
ฮะ
เย็นตัวราคาแล้ว เพื่อราคาไปแล้ว เอาไปก่อน เอามันไม่ใช่มันก็วางขายเลย ก็เราเอาแค่ขายที่กันที่กล่องเดียว เอาไว้ดูตรงนี้คุยให้หน่อย
แบบนั้นง่ายไง อ่าไม่ยุ่งยาก
ก็ทุกอย่างมีประสบการณ์ทีแรกแล้วไง อย่าซื้อกล่องใส่อุปกรณ์ไป คือปิดฝายกกล่องเลย
แล้วก็เอามาแล้วก็เอาที่แผ่นโชว์โชว์จากแผ่นได้
ผมว่าหลังมันก็อีกว่าโอ้โหไม่มีที่วาง เออวางกล่องเรามีที่วางไม่มีพื้นที่วางหรอก เริ่มว่าสายไม่สวยอยากจะเอามันต้องเจอที่รองไปอ่ะโอ้ยทีแล้วหมดติดถามไม่มีดิ
เต็มพื้นที่น้อย
กล่องนึงอ่ะลังนึงอ่ะมันวางได้แค่ประมาณสิบสองกล่องเอง ลังเนี้ย แล้วสองลังอ่ะ
ก็เจอนานๆ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับผม ฝากคอมเมนต์กดไลค์ติดตามไว้ด้วยนะครับ ได้เลยครับพี่ไหนจ้าได้เลย